ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชค ปู่ดำนำโชคเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็จะมาขึ้นตัวเลขสองตัวของปู่ดำเนาะค่ะเมื่อคืนนี้เพิ่นก็ให้มา เอ่อแม่ครูก็ มีความรู้สึกประทับใจมากๆเนาะค่ะ ประทับใจที่ว่าตัวเลขขันเมื่อคืนนี้เนาะค่ะแล้วก็ คนที่แต่งขันเมื่อคืนนี้ก็คือ หนึ่งบ่เคยมาเนาะค่ะบ่บ่เคยมาหาปู่สอง แล้วเอ่อคนที่แต่งขันเนี่ยก็คือไม่เคยแต่งแม้แต่ครั้งเดียวเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเอ่อ ส่วนเลขของภูมิโบสถ์เนาะค่ะเอ่อเฮ้าก็ได้ไปแล้วเนาะค่ะก็เหลือแต่ตัวเลขของ ปู่ปู่ดำนะคะของปู่ดำ เอ่อที่ที่เป็นสองตัวนะคะ ค่ะค่ะเอ่อ ใครนะคะสนใจกับเสื้อนะคะกับทักแคททักไลน์มาได้เนาะค่ะมีมีทั้งหมดเอ่อห้าสีเนาะค่ะมือนี้เพิ่นก็จะส่งมาให้อีกเนาะค่ะก็จะเป็นสีเหลืองเนาะค่ะสีเหลืองแล้วก็เอ่อสีกรมเนาะค่ะสีแดงสีขาวนะคะแล้วก็สีดำแม่ครู่ใส่เสื้อสีดำค่ะสวยเนาะค่ะจะเป็นแลนด์มาร์ค พ่อปู่แม่ย่าเลยนะคะเอ่อตัวตัวนี้เนาะค่ะเอ่อทุกคนดูนะคะซูมดูค่ะนี่ สวยนะคะเอ่อคล้ายๆลายปักเลยนะคะตัวนี้จะเป็นคล้ายๆลายปักเป็นลายไทยสวยมากเลยค่ะ เอ่อเสื้อนี้นะคะแม่ครูก็ได้เข้าไป ร่วมพิธีบวงสรวงเนาะค่ะเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะก็คือเสื้อองค์ปู่องค์ย่าเนาะค่ะ นี่คือเอ่อ เสื้อปู่นะคะ ค่ะบารมีปู่นะคะเอ่อเฮาได้ ได้เสื้อแล้วก็ใส่สวยนะคะใส่สบายเนาะค่ะอันที่แม่ครูใส่นี่ก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล เนาะค่ะอันที่แฟนนี่ก็ อันนี้ เอ็กซ์ แอล เหมือนกันค่ะก็จะมีตอนนี้ก็คือสีขาวสีแดงเนาะค่ะแล้วก็สีดำนะคะมือนี้ก็ ที่จะเข้ามาอีกก็คือเป็นสีกรมนะคะสีกรมแล้วก็สีเหลืองนะคะกับรูปแบบเหมือนกันค่ะเนื้อผ้าดีค่ะบ่เป็นบ่เป็นแบบว่าผ้ายืดยุ่ยเลยเด้อค่ะเป็นผ้าค่อนข้างดีมากเลยเนาะค่ะผู้ใดสนใจเนาะค่ะ ก็สามารถโทรสอบถามได้เลยนะคะหรือว่าจะเข้ามาไล่แม่ครู่เลยนะคะคือเบอร์โทรอยู่ ด้านล่างคลิปนี่เนาะค่ะก็สามารถติดต่อหรือโทรสอบถามมาได้เนาะค่ะ ถ้าใครเนาะค่ะถ้าผู้ใดเข้าไล่บ่เป็นเนาะค่ะเข้าไล่บ่เป็นกะโทรมาสอบถามแอดมินแม่ครู่ได้เลยเนาะค่ะเดี๋ยวแม่ เอ่อถ้าจำเบอร์ไลน์ตัวเองได้นะคะก็ให้แอดมินเอ่อแม่ครูทักเข้าไปเลยค่ะเดี๋ยวเขาจะทักเข้าไปนะคะก็สิได้เอ่อเข้ากลุ่มแม่ครูกลุ่มแม่ครูเอ่อเปิดฟรีค่ะเข้าฟรีนะเอ่อไม่ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะคะ ค่ะเอ่อที่ที่บ่ได้เสียค่าใช้จ่ายเพราะว่าเราอยู่บ้านเนาะเราอยู่บ้านอยู่เอ่อ ที่เทวาลัยปู่ก็ไม่ไม่ได้เสียแบบว่าค่าเน็ตเยอะๆจังเสียเนาะค่ะเพราะนะถ้าออกไปข้างนอกมันก็ต้องมีเอ่อ เราต้องเติมโทรศัพท์ตลอดเนาะเพราะว่าออกไปข้างนอกมันก็ต้องเติมแต่แต่มันก็เติมคือเก่าล่ะค่ะเพราะว่าแม่ครูบ่ค่อยได้อยู่นิ่งเนาะค่ะก็ไปเมื่อกี้ก็ไปวัดมาเนาะค่ะไปวัดไปดูงานคุมงานเนาะค่ะก็เอ่อ คืบหน้าไปหลายแล้วเนาะค่ะหมู่บ้านนี่ก็ติดเก็ตไปเกินครึ่งโตแล้วเนาะค่ะเกินเกินครึ่งตัวใหญ่มากค่ะตัวใหญ่แล้วก็เอ่อสวยมากๆเลย ที่ที่เราขึ้นเกตเนาะค่ะ ส่วนเศียรเนาะค่ะ เศียรนี้เราคงจะเปลี่ยนรูปแบบเนาะค่ะเปลี่ยนรูปแบบที่แบบว่าเอ่อตอนที่เราเอาเศียรขึ้นไปแล้ว มันมันเป็นเศียรเล็กเนาะค่ะบ้านเฮาก็เอิ้นหัวเล็กอ่ะล่ะค่ะหัวน้อย คือ เราเอาหัวใหญ่ขึ้นไปแล้วก็ยังน้อยอยู่เนาะค่ะก็เลยสิเอาหัวใหญ่มาเปลี่ยนเป็นเอ่อ ที่ที่เป็นสองเศียรด้านข้างนะคะแล้วก็จะเปลี่ยนเศียรใหญ่ตรงกลางเนาะค่ะมันก็จะได้ดูเอ่อสวย สมส่วนกับเอ่อ ตัวเนาะค่ะเพราะว่าเอ่อ <laughs> มันสิเป็นคือปลาไหลไหมคะ <laughs> ก็เลยก็เลยฟันธงว่าอ่ะเปลี่ยนเนาะก็คือเปลี่ยนเศียรเนาะค่ะ ก็ตอนนี้ก็คือเอ่อหนึ่งถ้าเปลี่ยนเศียรแล้วเนาะค่ะความน้ำหนักมันก็สิหลายน้ำหนักมันก็สิหลายแม่ครูก็เลยต้องเอ่อเปลี่ยนเหล็กด้วยจังซี่เนาะเปลี่ยนเหล็กแล้วก็ก็คงเอาเอ่อ รถเครนเนาะค่ะเราก็คงจ้างรถเครนเนาะหรือว่าเอ่อจ้างจ้างรถที่มันสไลด์ขึ้นได้เนาะค่ะสามารถยกยกเอ่อตัวเศียรนี้ขึ้นได้เนาะค่ะเพราะว่าขนาดเศียรเล็กเนาะค่ะเศียรที่ว่า เศียรใหญ่ที่เอาขึ้นนะสั่งน่ะปวดแอวเบิดทุกคนเนาะค่ะเอาขึ้นทีก็ หกเจ็ด คนเนาะค่ะก็ยังหนักอยู่เนาะค่ะเพราะว่าเอ่อหนึ่งเล็กเหล็กนี่ก็ เหล็กก็ใหญ่ กับปูนอีกจังซี่เนาะค่ะก็เลยก็เลยได้รับน้ำหนักหลายปวดแอวกันเป็นแถวเนาะค่ะตอนนี้คำผ้าผ้าโชกะเอ่อบ่นว่าปวดแอวเนาะค่ะยกยกมือเดียวปวดแอวแห้งว่าซั่น ค่ะนี่แหละค่ะนี่คือความคืบหน้าเอ่อของ ขององค์ปู่พญานาคนะคะส่วนศาลเนาะค่ะส่วนศาลนี่ก็เอ่อพรุ่งนี้เริ่มต้นเนาะค่ะมื้ออื่นก็สิเริ่มต้นเทพื้นเนาะค่ะเทพื้นแล้วแล้วก็ เอ่อเฮาก็สิเอาเรือนไทยมาตั้งเลยเนาะค่ะแล้วก็เอ่อเรือนไทยนี้จะมี ก็สีสีตกแต่งให้งามๆเนาะค่ะแล้วค่อยจะเอ่ เอา เอากายมนุษย์ของปู่ไป ไว้เนาะค่ะแล้วก็จะได้ มีที่กราบไหว้แล้วก็ปู่ท่านก็จะเป็นอะไรที่แบบมีบ้านอยู่ตรงนั้นด้วยจังเสียเนาะค่ะเพราะถึงท่านจะมีอยู่นี่เวลาท่านไปโน่นก็ จะเหมือนกับเหมือนเฮาล่ะค่ะเอ่อไปเที่ยวข้างนอกหรือว่าสิไปเอ่อบ้าน พี่บ้านน้องแต่บ่มีหม่องพักจังซี่เนาะค่ะก็เลยต้องเฮ็ดหม่องพักให้เพิ่นนำจังซี่เนาะค่ะ สนใจก็ทักแชททักไลน์มาได้เด้อค่ะเอ่อเสื้อร้อย เก้า สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะเอ่อเสื้อสวยมากค่ะ เอามาเมืองเลขขันเนาะค่ะเลขขันปู่เนาะค่ะ เลขขันปู่เมื่อคืนนี่เป็นอีหยังที่สวยงามมากๆนะคะปู่ขีดเส้นใต้ก็คือเก้าเนาะค่ะตัวนี้เก้ากับศูนย์ ขันออกมาเป็นเก้าศูนย์เจ็ดเลยนะคะเป็นเป็นตัวที่ปู่ให้เราเลยเนาะเป็นตัวที่ปู่ให้เราเฮาเลยซึ่งเอ่อ น้องแอ๊กเนาะค่ะน้องแอ๊กเพิ่นก็บอกว่าโอ๊ยว่าซั่นบ่บ่ไอ้นี่ดอกเพิ่นว่าบ่ บ่จัดดอกว่าซั่นเดี๋ยวสิว่าเอ่อเลือกเลือกเงินมาให้มันตรงกันนำปู่เนาะค่ะเพิ่นก็เลยแบบ เก็บเก็บธนบัตรทุกคนนะคะเก็บธนบัตรไว้เพื่อจะเอามาแต่งขันอ่ะคนที่มาร่วมเนาะค่ะทำพิธีเมื่อคืนนี้เพิ่นก็สิออกผู้ละยี่สิบผู้ละสี่สิบผู้ละห้าสิบเพื่อจะได้เอ่อเงินมาแต่งขันครูคือห้าร้อยห้าสิบสองบาทเนาะเพิ่นแต่งออกมาแล้วก็น้องคนนั้นนะคะไม่เคยมาบ่เคยมาแม้แต่ครั้งเดียวล่ะค่ะบ่เคยเฮ็ดเอ่อ แต่งขันให้เพิ่นบ่เคย เอ่อมาเมืองจังซี่เนาะค่ะน้องเขามาเป็น เอ่อสะใภ้ <laughs> แถวนี้เนาะค่ะเพิ่นก็เลยเอ่อมาเมืองบุญบารมีปู่มากราบไหว้ปู่เนาะค่ะก็เลยได้ ได้มาเป็นลูกศิษย์ปู่เนาะค่ะ ท่านขึ้นเนาะค่ะก็เก็บมานี่ก็คือเก้าศูนย์เจ็ดตรงๆเนาะค่ะก็จะมีเอ่อขีดเส้นใต้นี่ระวังเด้อค่ะสี่เก้า ระวังเด้อค่ะแล้วอีกตัวหนึ่งท่านก็ขีดให้ตรงนี้เนาะค่ะ อันนี้คือเลขขันเนาะค่ะ เลขขันปูอ่าแคปหน้าจอไปเด้อเพราะว่าปกติแล้วถ้าเพิ่นเด่นโตใดเข้าทุกที่เลยเนาะค่ะนี่เข้าทุกที่เลยงวดที่แล้วนี่ก็เข้าเนาะ ค่ะ เลขของปู่นะคะเด่นที่ศูนย์และหนึ่งหนึ่งเขาจะเป็นอีหยังได้ก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเนาะค่ะศูนย์เก้าเนาะค่ะแล้วก็เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเนาะค่ะอันนี้คือแม่ครูจัดไปแล้วยกเว้นเจ็ดเก้าแม่ครูไม่ได้จัดนะคะยังไม่ได้จัดแต่ว่าหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เนาะค่ะเอ่อแล้วก็เอ่อเจ็ดศูนย์เนาะค่ะแม่ครูจัดไปแล้วเนาะค่ะ เอ่อ หนึ่งเก้าเก้าสองเนาะค่ะ แม่ครูจัดไปแล้วมีความรู้สึกว่า ฝันไม่ค่อยดีเนาะค่ะฝันบ่ค่อยดี ก็เลยสิล่องล่องเอ่อเอาสองตัวนี้ก็คือหนึ่งเก้ากับสองเก้าเนี่ยเนาะค่ะ ไปไป นั่นก่อนเนาะค่ะ อันนี้เนาะ อันนี้แต่บ่รู้ว่าน้อง ที่ที่บอกว่าเออไปซื้อไปซื้อลอตเตอรี่ให้แน่เนี่ยเพิ่นเพิ่นซื้อให้หรือยังแต่ว่าเมื่อคืนนี่เป็นอีหยังที่ ฝันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็จำบ่ค่อยได้เนาะค่ะแต่ว่าก็มีความรู้สึกว่าเอ่อ ถ้าแม่ครูเอาตัวเลขตัวนี้เนี่ย นี่ที่บริกรมวงกลมนี่เนาะค่ะเอ่อบ่ฝันบ่ค่อยดีเนาะค่ะแม่ครูก็เลยสิเอาหนึ่งเก้ากับสองเก้าไป ไปล่องมึงเนาะค่ะคืนนี้เนาะว่าเอ่อเลขของปู่ จะเข้าตัวใดเนาะค่ะแต่ เอ่อเลขของปู่ดำนะคะที่ให้สองตัวมาแล้วนี่ แม่ครูฝันบ่ค่อยดีไม่เหมือนกับภูมิโบสถ์เนาะค่ะภูมิโบสถ์นี่แม่ครูฝันว่าเอ่อ เหมือนกับท่านยังให้ลูกแก้วแม่ครูอยู่เนาะค่ะท่านยังให้ลูกแก้วแม่ครูอยู่แล้วก็เอาเด็กน้อยกับผู้เฒ่ามาอยู่จังเสียเนาะค่ะแล้วก็แม่ครูก็ยังเห็นงูอยู่จังเสียเนาะ แม่ครูก็เลยบอกว่าอะ ถ้าไม่งั้นก็รีบทำศาลดูดูดูก่อนเนาะค่ะเทเหตุศาลมึงก่อนก็ยังสิฝันเห็นเอ่องูไหมยังจะฝันเห็นนาคอีกไหมหรือยังจะเห็นนาคน้อยบ่แต่ตอนนี้ที่เห็น เห็นบ่อยๆก็คือนาคน้อยเนาะค่ะเพราะปู่บอกว่านาคน้อยก็จะมาอยู่ด้วยเนาะค่ะ เอ่อก็เลย ตอนนี้ช่างโน้ตเนาะค่ะช่างโน้ตเพิ่นก็บ่บ่ค่อยว่างเพราะว่าเอ่อช่างโน้ตตอนนี้ก็จะไปทำเอ่อ เขาเขาเรียก เกิดอีหยังก็คือค่ะราหู เพิ่นไปเฮ็ดราหูอยู่ที่คุ้มชะโนดอยู่เนาะค่ะเอ่อคุ้มวังชะโนดเนาะค่ะเพิ่นจะเป็นสร้างเดียวกันที่มาเฮ็ดให้แม่ครูเนาะค่ะแล้วก็เพิ่นก็จะไปเฮ็ดให้คุ้มวังชะโนดเนาะค่ะตอนนี้ก็คือจะรีบเร่งเนาะค่ะรีบเร่งเฮ็ดตรงนั้นให้เสร็จเพราะว่าเอ่อทางช่องสามเนาะค่ะเพิ่นจะมา เอ่อสัมภาษณ์ช่างโน้ตนะคะแล้วก็เอ่อจะมา เอ่อถ่ายทำเนาะค่ะข่าวอยู่หันหรือว่าอาจจะเป็นสารคดีหรือเกี่ยวกับเอ่อตามรอยนาคาอย่างเงี้ยนะคะที่ที่ที่เอ่อคุ้มชะโนดเนาะค่ะก็เป็นช่างเดียวกันกับที่มาทำให้กับแม่ครูเนาะแม่ครูก็เออก็เลยบอกว่าถ้าช่างโน้ตไปทำตรงโน้นเนาะค่ะคือเอ่อไปซอยให้เพิ่นเสร็จเร็วๆนี่ก็เอาสร้างอีกเอ่อ ซุมนึงเนาะค่ะมาเฮ็ดเก็ตให้แม่ครูก่อนก่อนสิเฮ็ดรายละเอียดคือเสียนเนาะค่ะตอนนี้ สร้างโน้ตเนาะค่ะก็เป็นอีหยังที่ทำงานหนักเนาะค่ะกลางกลางวันก็ไปทำที่โน่นกลางคืนก็มาเอ่อ ดูดูบล็อกเสียนอีกอย่างเสียนเนาะค่ะน้องก็ค่อนข้างเหนื่อยอยู่ช่วงนี้ค่ะ แล้วก็ เลขของปู่ดำเนาะค่ะสองตัวเราก็ได้แล้วเนาะค่ะเดี๋ยวถามแม่ครู่ฝันอีหยังที่ เอ่อเพิ่นเน้นตัวใดแม่ครู่ก็จะมาบอกอีกรอบนึงเนาะค่ะอันนี้คือสองตัวนะคะอันนี้คือสามตัวค่ะจับคู่ได้เลยค่ะแม่ครู่ซื้อเบิดยกเว้นหนึ่งหกยังไม่ซื้อหนึ่งห้าห้าหนึ่งแม่ครูก็ซื้อนะคะศูนย์หกหกศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดแม่ครูซื้อไปแล้วแล้วก็หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแล้วก็สองเก้าเก้าสองแม่ครูจะซื้อเอ่อวันนี้ละค่ะหนึ่งเก้ากับสองเก้าเพื่อจะเอามาเสี่ยงโชคเอาเอาเอามาเมืองว่าถ้าเรา เอาสองตัวนี้ไปเสี่ยงแล้วระหว่างหนึ่งเก้ากับสองเก้าจะฝันดีบ่เนาะค่ะค่ะจังไดกับพิจารณาเนาะค่ะไต่ตองเอาเนาะค่ะใส่วิจารณญาณในการรับฟังรับชมเอาเนาะค่ะเพราะแม่ครู่มานำเสนอเพียงเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะส่วนผู้ใดสนใจเนาะค่ะไม่ว่าจะเป็นเหรียญปู่หรือเสื้อเนาะค่ะก็สามารถ โทรสอบถามได้เนาะค่ะเอ่อเหรียญของปู่นะคะก็คือ ตอนนี้ก็ใกล้จะหมด นะคะใกล้จะหมดเอ่อก็เหลือบ่กี่เหรียญแล้วเนาะค่ะก็ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนาะค่ะเอ่อ ไม่ไม่คิดค่าส่งนะคะเอ่อห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่คิดค่าส่งสำหรับเหรียญนะคะ ส่วนเสื้อนะคะก็คือสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนาะค่ะ สวยค่ะสวยเนาะแล้วก็ใครอยากทำเนาะค่ะเพราะว่าถ้าเฮาขึ้นเศียรแล้วจะบ่สามารถเอาแผ่นทองขึ้นได้อีกเนาะค่ะใครอยากเปิดดวงหรือฝากกับของเป็นเอ่อ ลูกหลานปู่เนาะค่ะก็สามารถ ทักแชททักไลน์มาเอ่อเปิดดวงแผ่นทองได้นะคะก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนาะค่ะแล้วเอ่อมือ สุดท้ายเนาะค่ะเฮาก็จะเอาขึ้นขึ้นไปไว้อยู่ที่เศียรปู่เนาะค่ะจะเป็นหน้าอกเนาะค่ะเฮาเฮาจะมีเอ่อหน้าอกเพิ่นอยู่นี่เนาะค่ะจะเป็นรูแล้วเราก็จะเอาเข้าไปตรงนั้นนะคะแล้วก็จะอยู่ใน อยู่ใกล้ๆตรงหน้าอกท่านนะคะก็คือเอาไปไว้ตรงหน้าอกถ้าถ้าเป็นเศียรมัน ก็ค่อนข้างเยอะอย่างเสียเนาะค่ะก็เลยสิเอาไว้เอ่อตรงตรงหน้าอกท่านเนาะค่ะก็สามารถ ทักแชททักไลน์มาหาแม่ครู่ได้เพื่อ เพราะว่าเอ่อ <coughs> ลูกหลานปู่บ่อึดทรัพย์เนาะค่ะ <laughs> คือแม่ครู่นี่แหละค่ะเอ่อถึงบ่รวยก็หนึ่งบ่ให้เป็นหนี้เป็นสินเนาะค่ะบ่บ่ให้อ่าลำบากเนาะค่ะขอให้ ขอให้เอ่อ อยู่แบบพอเพียงจังซี่ตลอด ก็ถือว่าดีเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็สาธุปู่ขอให้ลูกหลานร่ำรวยเนาะค่ะขอให้ลูกมีโชคมีลาภกับปู่เนาะค่ะเป็น เอ่อมหาเศรษฐีเนาะค่ะ <laughs> อยากเป็นอยู่ด้วยเนาะค่ะเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นเอ่อเหล่าบริวารเนาะค่ะลูกหลาน ของพญานาคบ่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาของแม่ครูหรือว่า เอฟ ซี ของแม่ครูเนาะค่ะทุกผู้ทุกคนขอให้พ่อปู่องค์ดำจงปกปักรักษาเนาะค่ะแผ่บุญบารมีให้ลูกให้หลานทุกผู้ทุกคนแล้วก็ เอ่อให้ทรัพย์ลูกหลานทุกผู้ทุกคนเด้อปู่มนุษย์เพิ่นเอ่อทุกข์ยากเนาะค่ะแล้วก็ บ่พออยู่พอกินเนาะค่ะก็อาศัยบุญบารมีปู่ดำเพื่อมาแผ่บุญบารมีให้ลูกหลานแผ่ทรัพย์ให้ลูกหลานสาธุเนาะค่ะค่ะจังใดก็ ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็มาอุดหนุนเสื้อเนาะค่ะเสื้อนี่ก็คือต้นทุนเราก็จะหักเนาะค่ะค่ะถ้าได้ตูกำไรแม่ครูก็จะไปทำศาลปู่เนาะค่ะจะเอาไปเทศศาลปู่เพราะหนึ่งก็คือเราจะทำเป็นแลนด์มาร์คของท่านอยู่แล้วเนาะค่ะส่วนผู้ที่ ทักแชททักไลน์เข้ามาเฮ็ดบ่เป็นจังซี่เนาะค่ะเฮ็ดบ่เป็นก็โทรสอบถามเลยเดี๋ยวจะมีเอ่อแอดมินเขาค่อย ตอบเนาะค่ะคันเฮ็ดเฮ็ดไลน์บ่เป็นก็บอกเขาว่าเอ่อเบอร์อะไรจังซี่เนาะค่ะเดี๋ยวเขาจะทักเขาไปค่ะจังใดก็ขอกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดไลค์กดแชร์แชร์ออกไปเนาะค่ะคอมเมนต์หลายๆเนาะค่ะคอมเมนต์หลายๆตอนนี้เอ่อกราบมึงของแม่ครูน้อยหน่อยเนาะค่ะน้อยลงคักเนาะค่ะบ่ตะกี้ก็ยังว่าหมื่น สองหมื่น สามหมื่นหรือว่าพัน เอ่อ หกพัน เจ็ดพันอยู่นี่โอ้ยเนาะค่ะบ่มึงบ่บ่มึงแม่ครูกันบ่ค่ะหรือว่าเอ่อเลขแม่ครูกับเขาอยู่เด้ค่ะเป็นหยังเนาะค่ะก็ฝากเด้อค่ะค่ะผู้ใดเห็นก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะหรือว่าเอ่อ ฝากคอมเมนต์แน่เนาะค่ะจะได้มีเอ่อ คนเห็นไกลๆจังซี่เนาะค่ะค่ะคลิปนี้แม่ครูจะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ